กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระพันปีหลวง 12 สิงหาคมค่ะ วันที่ 12 สิงหาคม 2567 ที่บริเวณลานอเนกประสงค์ศาลากลางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายสมคิดจันทมฤกผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 92 พรรษา 12 สิงหาคม 2567 และวันแม่แห่งชาติ พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศศิธรจันทมฤก นายกเหล่ากาชาดจังหวัด รองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการทุกหมู่เหล่า และพระสงฆ์นิกรชาวประจวบคีรีขันธ์ ร่วมพิธีตักบาตรแด่พระสงฆ์และสามเณรจำนวน 93 รูป มีพระเมธีคุณาภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทย จากนั้นผู้เข้าร่วมพิธีได้ร่วมกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ที่อำเภอหัวหินเวลา 7 นาฬิกาวันที่ 12 สิงหาคม 2567 ที่บริเวณโดมโรงเรียนหัวหิน นายพลกิจพงษ์ไรศิลป์ในอำเภอหัวหิน เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 92 พรรษา 12 สิงหาคม 2567 เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เริ่มด้วยพิธีเจริญพระพุทธมนต์ โดยพระสงฆ์สมณศักดิ์จากวัดต่างๆในอำเภอหัวหินจำนวน 10 รูป ประกอบพิธีมีดร.พระครูวิจิตรธรรมวิพัฒน์ เจ้าคณะอำเภอหัวหิน เจ้าอาวาสวัดบุษยบรรพตเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ร่วมด้วยข้าราชการ ตำรวจ สถาบันการศึกษา ชมรม สมาคม เข้าร่วมพิธีจำนวนมาก ต่อจากนั้นเวลา 8:39 น.นายอำเภอหัวหินประธานในพิธี นำผู้ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 92 พรรษา แด่พระสงฆ์จำนวน 99 รูป บริเวณสองฝั่งถนนภายในโรงเรียนหัวหิน และเวลา 10 นาฬิกาที่ศาลาราชประชาสมาคมวังไกลกังวลอำเภอหัวหิน นายสมคิดจันทมฤกผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศศิธรจันทมฤก นายกเหล่ากาชาดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นำคณะบุคคล ศาล ตำรวจ ทหาร ข้าราชการ หน่วยงานทั้งภาครัฐในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ร่วมประกอบพิธีถวายความเคารพ ถวายแจกันดอกไม้ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และนำลงนามถวายพระพร และเวลา 19 นาฬิกาของวันเดียวกัน ที่สวนหลวงราชินี 19 ไร่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายพลกิจพวงไรศิลป์ นายอำเภอหัวหิน เป็นประธานพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล หน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีนายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน นางอุษาพวงวลัยศิลป์นายกกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน ผู้แทนจากศาลจังหวัดหัวหิน สำนักงานอัยการจังหวัดหัวหิน รวมทั้งหัวหน้าหน่วยงานภาครัฐ เอกชน ทหาร ตำรวจ กำนันผู้ใหญ่บ้าน กลุ่มพลังมวลชน และประชาชนชาวหัวหินรวม 42 หน่วยงาน ถวายวางพานพุ่มและจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ร่วมกันกล่าวคำสดุดีในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อพสกนิกรชาวไทยอันหาที่เปรียบมิได้ และร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงสดุดีพระแม่ไทย และเปล่งเสียงคำว่าทรงพระเจริญจำนวน 3 ครั้ง พร้อมยิงพลุขึ้นท้องฟ้าสวยงามและดังกึกก้องไปทั่วลานพิธี ทางด้านสำนักงานอัยการจังหวัดหัวหิน จัดพิธีถวายพระพรชัยมงคล และร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคล ถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 92 พรรษา 12 สิงหาคม 2567 เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยมีนายวชิระหัสดีพงษ์อัยการจังหวัดหัวหิน เป็นประธานในพิธี มีร้อยตำรวจเอกธราทิพย์เพ็งบุญชู อัยการประจำจังหวัดสำนักงานอัยการสูงสุดกล่าวรายงาน จากนั้นประธานในพิธีเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพถวายเครื่องราชสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พร้อมกล่าวถวายพระพรชัยมงคลและกล่าวนำคำถวายสัตย์ปฏิญาณ ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ภายในอาคารสำนักงานอัยการจังหวัดหัวหิน ซอยหัวหิน 2 เวลา 9 นาฬิกาวันที่ 13 สิงหาคม 2567 มีนายสมเกียรติชัยวีรสกุลอัยการประจำจังหวัด สำนักงานอัยการสูงสุด รองอัยการจังหวัดหัวหิน ข้าราชการฝ่ายอัยการรวมทั้งบุคลากรของสำนักงานอัยการจังหวัดหัวหินเข้าร่วม โดยมีคณะกรรมการและที่ปรึกษาคณะกรรมการภาคประชาชน สำนักงานอัยการจังหวัดหัวหิน นำโดยนายวรพจน์ ลิมาคม นายกลองตีวัฒน์สวัสดิ์จรูญจิตไพรัตน์ ดร.ริสาอึ้งเฮง นายสมบูรณ์ตระกูลกำเนิดเหมาะ พันตำรวจเอกเดชพลศรีจันทร์ และคณะกรรมการและที่ปรึกษาคณะกรรมการภาคประชาชน สำนักงานอัยการจังหวัดหัวหินเข้าร่วมในพิธี ทางด้านอำเภอชะอำ ณ ลานจุดชมวิวชายหาดชะอำ จังหวัดเพชรบุรี นายแก้วคงวงนายอำเภอชะอำ นายนุกูลพรสมบูรณ์สิรินายกเทศมนตรีเมืองชะอำ นายเลิกอยู่ดีสสเพชรบุรีเขต 2 ร่วมกันจัดกิจกรรมการออกกำลังกายเฉลิมพระเกียรติ เต้นริมเลโดยมีเยาวชนหน่วยงานภาครัฐธุรกิจโรงแรมประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวน 500 คนเข้าร่วมกิจกรรม จากนั้นเข้าร่วมทำพิธีถวายเครื่องสักการะและวางพานพุ่มของหน่วยงานต่างๆ และพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล รับชมการแสดงพลุเฉลิมพระเกียรติจำนวน 12 นัด โดยอาจารย์พิสิทธิ์มิตรเกื้อกูล นายกสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ นำโดรนบังคับจำนวน 500 ลำ ขั้นทำการแสดงโดรนเล็กภาคพื้น และการแสดงโดรนเฉลิมพระเกียรติแปรอักษรเทิดไท้องค์ราชัน เนื่องในวันแม่แห่งชาติประจำปี 2567 โดยได้แปรอักษรเป็นภาพพระนามาภิไธยย่อสกพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ดวงใจธงชาติ พญานาคราช พวงมาลัย ดอกไม้เป็นต้น สร้างความปลาบปลื้มใจแก่นักท่องเที่ยวและชาวจังหวัดเพชรบุรีอย่างล้นพ้น